ก็จริงๆเวลามันน้อยมากค่ะ สิบห้า นาทีอะค่ะเราก็เลยต้องเซตก่อนว่าแต่ละคนอะอยากได้ท่าไหน Can you please take off your shoes and your pants please? Thank you.
โอเคในแบบพี่คริสบอกให้ถอดแกแบบสมจริงอะไรขนาดนั้น
Grace มา ก็ท่าที่คิดไว้ก็คือเป็นท่าที่อยากจะให้ผมแบบนอนลงไปเลยแต่ปรากฏว่าปลายผมมันหย่อนไปที่พื้นแตะพื้นพอดี
เกรซที่พี่ต้องการคือความมั่นใจมองมาที่กล้องด้วยความมั่นใจนะ
The same face, yes, thank you. And more relax, relax, relax. Look at her, her hair so beautiful. คริสรู้สึกว่าไฟเขามามากขึ้นเรื่อยๆทุกครั้งที่คริสมีโอกาสได้เดินเข้ามาในห้องแล้วบอกเขาเกี่ยวกับแคมเปญเหมือนตื่นแล้วอะโอเค
ห้านาทีผ่านไปนะครับ
ด่วนก็ถ่ายไปแป๊บนึงแล้วก็รู้สึกว่าเดี๋ยวลองให้เขาขึ้นมาหน่อยไหมอะไรอย่างเงี้ย
ดีครับดีครับเชิญหน้าขึ้นนิดนึงตอนมองกล้องเชิญหน้าขึ้นนิดนึงดีครับนี่ครับนี่ครับสวย
ช็อตดีไซน์ดีเนาะ
สวยนะสวยนะ
ใช้เวลานานสุดเกว่ามันต้องมีค่ะมันต้องมีค่ะภาพที่ดีที่สุด
เอาจริงๆนะในฐานะที่เป็น mentor เกรซเก่งค่ะ
เกรซสวยจริงๆคนนี้ไม่ได้เลยอันตรายน่ากลัวเพราะฉะนั้นอย่าให้ได้เจอในห้องเชือดเลยนะถ้าเจอนะตัดทันที
This is Hannah. Okay, Hannah, go down.
นายแบบก็ถอดเสื้อผ้าหนูก็นั่งนอนรอเลย
ฮาน่าเนี่ยทำไมผมน้องไม่ตรง
เนี่ยเห็นไหมคะมันจะฟูๆอันนี้คือไม่ไม่เอา
ผมอาจจะสวยไม่สู้คนอื่นแต่ว่า inner นี่จัดเต็มแน่นอนค่ะ
หนึ่งสองสามกล้องครับกล้องครับดี
อันนี้ไม่สวยผมไม่สวยผมไม่สวย
มันดูเป็นเป็ดตอนเนี้ย
ถ้าบอกว่าเป็นงานผมถามจริงว่าคริสเห็นผมที่ดีดของฮาน่าหรือเปล่า
เราไม่สามารถอยู่ในห้องทำผมได้อะถ้าเกิดอยู่ในห้องทำผมได้คริสก็ต้องบอกเขาตั้งแต่แรก
สามนาทีนะครับ mentor
ค่ะพี่นัทเหลือสามนาที
อ่าอ่า
เหลืออีกหนึ่งคนค่ะโอเคฮาน่า thank you มาอันต่อไปอะค่ะพี่นัท
ปกติเวลาเราถ่ายโฆษณาหนึ่งช็อตใช้เวลาสองชั่วโมงสามชั่วโมงที่อันนี้ยิ่งน้อยกว่าสี่นาทีมันยิ่งยากอ่ะ
ต่อไปคือตรงๆเลยเพราะน้องเขาจะนั่งตรงๆแล้วผู้ชายนอนแล้วก็เหมือนจับผมเขานิดนึง
ในเมื่อมันเหลือสามนาทีแล้วตอนนั้นที่หนูคิดคือสามนาทีต้องได้ช็อตตั้งแต่หนึ่งนาทีแรก
พี่นัทให้ถอดเสื้อผ้าเพราะว่าอยากจะให้ความรู้สึกว่ากลับมาแล้วก็นอนเลยในชุดนี้คริสก็ให้ผู้ชายแบบเหมือนจับแบบอ่อนโยนกับผม Relax สวยครับสวยครับ
เชิญนะขึ้นปล่อยปากครับ
จูลี่ไม่โอเค รูปนี้คือผมไม่เด่นจริงๆ
สามสิบ
เอียงหน่อยเอียงหน่อยเอียงนิดนึงเอียงหาเขานิดนึง
มั่นใจความมั่นใจอย่าเอียงอย่าเอียงความมั่นใจไม่ต้องเอียง
คือเราค่อนข้างที่จะมีสติมากขึ้นไม่วอกแวกพยายามไม่แบบไม่โฟกัสกับคนอื่นอยู่กับตัวเองให้มากที่สุด
สี่ สาม สอง หมดเวลาครับ
ขอบคุณมากค่ะ วันนี้เป็นแค่ warm up สติเขาไม่หลุดคริสภูมิใจแล้วต่อจากนี้ถ้าเขาพยายามแบบนี้แล้วเขาจะแพ้หรือชนะมันถือว่าเป็นกีฬา แต่ใจเขามาแล้วอะ
สงสัยจะถูกชะตากับ mentor คริสมั้ง